อ่ะแฟชั่นวันนี้ค่ะ
อะไร
ตัวแม่มาเจอกันอ้ามเจนนี่
อ่า
เป็นรุ่นน้อง
อ่าเป็นยังไงบ้างมาเจอกันวันนี้
ก็รู้สึกดีใจอะไม่ได้เจอกันนาน
ใช่เหรอ
เออ
นานมากเลยนะจากงานจำได้เลยอ่ะ
ใช่มา
งานผลิตภัณฑ์
อ่า
อันหนึ่ง
อ่า
เกือบสิบปีไหมจำซีรีส์
อ๋อ
อ่ะอ่ะ
ก็อยู่ประมาณนั้นประมาณนั้น
สิบปี
อ่ะแล้ววันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กัน
เออเป็นยังไงบ้างมาเจอกันสิ
ก็รู้สึกว่าเรายังอยู่ในวงการ
เออ
เรา
น้องใหม่
เรายังเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เออเอาเมื่อกี้เมื่อกี้ได้เจอกันแบบมีผมกอดทักทายเซฮาย
ใช่
เออเป็นไง
ค่ะ
เหมือนพี่อ้ำเขาบอกว่าแบบผอมมาก
เขาบอกอิจฉาเราว่าเราผอมมาก
เออเจนผอมมาก
แหมแล้วอ้ำล่ะอ้ำก็ผอมมาก
เออ
เอออ่ะเป็นเป็นไงบ้างแบบหลายเอาไม่ได้เจอมาสิบปีมาเจอกัน
รู้สึกว่าเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในวงการนานจัง
เออ
ทำไมไม่ค่อยถามอะไรล่ะ เหมือนประหม่ากันเอง
ไม่ได้ไม่ได้ยินค่ะ
อย่าสิ
ถามเรื่องพรีเซนเตอร์ให้
ไม่ได้ยินพี่เจนนี่ก็
พี่
ได้เลยครับ
เข้ามาเออ นั่นแหละ
แล้วพอเข้าไปในช็อปแล้วเป็นยังไงบ้าง
อลังการมาก
เรามีจองไว้มาเรามีจองไว้บ้างไหม
อุ้ยได้ทุกรุ่นเลยได้ทุกรุ่น
จิ้มไปยังแม่จิ้มไปยังได้ทุก หมายถึงเราหรือเธอ
เรา
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่เจนนี่
อันไหนนะคะ
ชอบอะไรเป็นพิเศษไหม
ชอบค่ะ ชอบทุกใบเลย
อืม
คือแบบเวลาได้มาเราก็จะดีใจอะเนาะแบบพอแบบเขาส่งมาแบบแต่ละเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคอลเลกชันเราก็จะแบบมีโอกาสได้ใช้ มีโอกาสได้ถือค่ะ ก็จะเหมือนกับมันก็จะทันสมัยแล้วก็เข้ากับชุดเราได้เกือบทุกชุดอะค่ะ
ฝากสักหน่อยไหมครับเผื่อแบบใครกำลังสนใจเทรนในช่วงนี้กำลัง
อ่ะอ่ะฝากก่อนฝากก่อน
ก็จริงๆเจนนี่ว่าลินเนี่ยเป็นอะไรที่ตอนนี้ก็น่าจะฮอตฮิตมากสุดแล้วอะค่ะ เพราะเวลาเจนลงทีก็จะมีร้านแบบร้าน pre ร้านแบบร้านที่เขาแบบว่าขายอยู่แล้วด้วยอะค่ะ
ครับ
ก็จะเข้ามาแบบว่ารับออเดอร์นะคะ แสดงว่าคนต้องแบบสนใจแล้วก็ชอบกระเป๋าลินเยอะมากอะค่ะ ก็จริงๆเจนว่ามันเป็นอะไรที่
ลองดู
ผู้หญิงสมัยเนี้ยค่ะ ชอบแต่งตัวเยอะ แล้วก็ลินก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ชอบแฟชั่น แล้วก็ผู้หญิงทำงานด้วยอะค่ะ มันก็เป็นอ
อ่ะ
c เซสซอรีที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบถือแล้วมั่นใจมากขึ้น
อ่าอ่ะถามถึงเรื่องนี้เนาะเรื่อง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 ผมก่อนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค
เรื่องเรื่องผมก่อนเรื่อง ลุควันนี้ค่ะ
เป็นสาวแซ่บ
เป็น mermaid
เออ
ก็กำลังจะมีผลงาน
อ๋อเหรอ
กับกับวุฒินั่นแหละ
อืม
ก็เลยแบบเป็นโปรเจกต์คู่กันที่ที่ไปเกาหลีอะค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากจะเปลี่ยนลุคให้มัน fresh ขึ้น
อืมเขาบอกคนเราบอกว่าเป็นคุณแม่สายแซ่บ
ก็อืมไม่ไม่ไม่กล้ารับประกันตัวเอง
อันนี้อันนี้เรา
จริงๆชอบไหมลุคนี้
ตั้งใจแบบเลือก present
โนล่าชอบ
อ๋อ
อันนี้คือ
เขาว่ายังไงบ้างกับสีผมเพราะปกติจะเห็นแค่แม่สีดำ
มามีขามามี สวยจังเลยอ่ะ แล้วก็จะบอกแต่หนูชมคนเดียวเลยนะลูก
เออ
แล้วลูกหัวแม่ยังมามีโอ้โห
จับได้ไหมคะน้อง
สวยหนูอยากผมแดงเขาคงคิดว่าเป็นตุ๊กตา
อ่า
เขาเลยเออหรือว่าเขาดูจากการ์ตูนไหม
แต่ตื่นมาตอนเช้าตกใจนะคะ
เออ
แบบหันมามองหน้าแม่แล้วแบบ
แล้วต่อไปพี่เจพี่เจนนี่ทรมานไหมครับเพราะว่ามันกันก่อนจะ
อ่ะ
มันต้องกลับ
ได้สีนี้มันกัดเป็นหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ทรมานมากแล้วก็
กี่ชั่วโมง
อย่างน้อยสี่ชั่วโมงแล้วเจนก็ไปไปซ้ำที่เกาหลีอีกอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันมันค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ดูแลยาก
อืม
คือแบบการจะทำให้ได้สีนี้อะค่ะ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกไหมว่าจัดจ้านขนาดนี้ครั้งแรก
ใช่
อย่างอย่างนี้พี่เจนนี่ก็ต้องไปส่งเป็น mermaid ตลอดเวลาเพื่อให้ลูกชม
ก็นึกว่าอยู่ดิสนีย์แลนด์แล้วเวลาอยู่บ้านเราก็จะเล่นแบบเป็น
<laughs>
เอ
mermaid ให้ลูกดู
อ
อืม
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นการ entertain ลูกอย่างหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็เป็นการที่แบบเปลี่ยนลุคเราด้วยเพราะเราก็ชอบเหมือนกัน
แต่ฉันแบบตุ๊กตา
ลูกก็คงเหมือนกับแบบรู้สึกว่ามีตุ๊กตา มีมาสคอต
อ่า
อ๋อ
คุณสามีว่าไงบ้างคะทรงนี้
อึ้งค่ะ
เออ
ทำไมอะทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
เราเราบอกก่อนไหมคะเราบอก
ทำไมอะ
ห้ามทัก
ก่อน
ไม่นิโคลคงแบบเฉยๆอะค่ะ
อืม
เออเขาชมไหมว่าสวยจังเลย
ไม่มีเลยอะมีแต่ลูกสาวชมคนเดียวเลย
อันนี้จะปล่อยลุคนี้ไว้นานไหมครับถ้าเกิดเสร็จโปรเจกต์แล้วก็
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
คือต้องไม่เอากลับคืน
มันดูแลยากใช่ค่ะ
อ่า
อืม
อ่ะถามถึงเรื่องความผอมหลายคนแบบว่าตกใจนับวันยิ่งผอมขึ้นเรื่อย
ผอมลงเรื่อยๆใช่ไหมมีพี่บ่าวาเป็นไอดอล
เฮ้ย เมื่อกี้ตียังบอกเลยว่า
อยากให้ insert เลยอ่ะ
ๆอ่ะไอ้จริงไงก็ลูกไงผอมแบบหลายคน
พี่พี่รู้สึกไหมอ่ะ
คือจริงๆเจนจะรู้สึกว่าแบบคืออยากดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่าปกติมากกว่าตอนที่เราแบบเป็นแบบวัยรุ่นนะคะ
เออ
อืม
ด้วยการ
ไอ้อย่างเออ
คุมทุกอย่าง ออกกำลังกายหนักกว่าเดิมกินให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ดูแลตัวเองให้เยอะกว่าเดิม
เออจริงรู้สึกเขาบอกว่าคนบอกว่าผอมไป
แต่ปกติที่ผ่านมาเราก็ออกกำลังกายหนักอยู่แล้วนะ
เออ
อันนี้ก็มากกว่าอีกเท่าหนึ่ง
เออ
อืม
แล้วก็ทานอาหารให้มัน ให้มัน
ว่า
น้อยกว่าแคลที่เราไม่ได้ burn ออกไป
อืม
เออ
เรารู้สึกว่าเราแบบว่าออกกำลังกายบ่อยไปไหมเราก็เลยคิดว่าเราไม่น่าจะผอมอะไรเงี้ยแต่ที่จริงคนหลายๆคนทักว่าเราผอมจริงๆคุณเจนี่
อืม
ว่าเมื่อยเดี๋ยวว่าเมื่อย
ก็ จริงๆก็เป็นเรื่องจริงๆมันเจนอยากจะให้คนมองว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมากกว่า
อ๋อแบบฟิตเพราะเรา
เออ
ใช่อยากให้เราแบบเหมือนเจนจะได้แบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยคน
ก็ออกกำลังกาย
อ่า
อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยผอมไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแข็งแรงค่ะ
ไอ้อย่างบางรูปอย่างเงี้ยถ่ายแบบเห็นเป็นซี่โครงหลายๆคนแบบตกใจ
โอ้
<laughs> แต่เราแข็งแรงไงภายในเนาะ
เราแข็งแรงจริง
มันจะ
เออ
อืม
มีลงไปไปเยอะกว่านี้ไหมจะลงไปอีกไหม
ๆไม่ต้องไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วคุมไว้อยู่ตรงนี้
จริงรู้สึกคนมองว่าแบบเราคลั่งผอม
โอ้ยไม่ไม่ถ้าถ้ากับเจนนะไม่เลย คลั่งออกกำลังกาย
เออ
แต่พอหลายคนบอก
เรื่องเสพติดอย่างเงี้ย
ไม่มีวันไหนที่เจนไม่ออกกำลังกาย
อืม
แต่พอหลายคนมองว่า
เออ
เก่ง
ผอมหลายคนถามว่ารู้จักหมูกระทะไหมอย่างต้นหอมก็ถาม
รู้จักไหมครับหมวด
ไม่รู้จักนี่พูดจริงๆเพราะว่าพออายุเท่าเจนแล้วอ่ะคือการที่เราจะกินแบบตามใจปากเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากอ่ะคือถามว่ากินได้ไหมทานได้
อ่า
แต่ก็ต้องทานแบบพอดี รู้จักที่จะพอค่ะ
เออ
ไม่มีใจอ่อนบ้างเลยเหรอครับเวลาเพื่อนชวนแบบ cheat day สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่เจนนี่
เหมือนโดนเหมือนโดนตบอะ เหมือนโดนตบแล้วไม่พออย่างเงี้ย
เจนนี่พกอาหารไปเองตลอด
เฮ้ย
นั่นคือพกอะไรแค่นั้นอ่ะ
อาหารนก
อ่านอันนี้เป็น
เออ
เออ
นี่เหรอ
อาหารนกจริงๆพวกธัญพืชอะไรพวกเนี้ยค่ะ
เออ เอาจริงหลายหลายคน วัน ๆ กินอะไรบ้าง หลายคนถาม สงสัยกินอะไรบ้างวัน ๆ หนึ่ง
ธัญพืช อาหารนก อะไรที่แบบย่อยง่ายๆอะค่ะ
คือข้าวไม่แตะเลย
แต่เลย
จริงเหรอ
อุ๊ย
บ้าง แต่ว่าน้อย
แล้วมันจะ มันจะไหวไหม?
ไหวนะคะ
เราหาโปรตีนอื่นทดแทนไงคะพี่เจน
ใช่ เจนก็จะมีโปรตีน เพราะว่าเจนออกกำลังกายเยอะ เพราะฉะนั้นแบบ
เออ
คือเราออกกำลังกายเยอะ เราต้องมีโปรตีนที่ดีที่มันแบบ
เออ
อืม
ทดแทนในการ
อืม
เราไม่ได้ทานมื้ออาหารว่าง
เออเรียก
แต่สิ่งที่ครอบคลุมกับเจนนี่ก็คือพอออกกำลังกายเสร็จแล้วหน้าเราก็เด็กหน้าเราก็เหมือนตอนที่เพิ่งจบม หก
อา เขาบอกว่า
เรารู้สึกไงพอเราหน้าสดปุ๊บคน
อยากได้ยินคำนี้มานานมากแล้วอะ
เขาบอกว่าหน้าสตาฟไว้อะไรอย่างงี้
เออพี่เจนนี่บอกว่า
หนูขอกราบแทบตัก
เออ เขาบอกว่าหน้าเราสตาฟไว้
เรารู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าหน้าเรายังดูเด็กเหมือนวันแรกเลย
หนูต้องขอบคุณเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกนะคะ
อืมอืมอืม
ก็ ก็ ก็ขอบคุณค่ะ ก็มันก็เหมือนกับที่เจนบอกอะค่ะว่าก็ดูแลตัวเอง
อืม
มันส่งผลไปหมดทุกอย่าง
ส่งผลไปหมดทั้งหมดในร่างกาย
เออ ถามจริง ๆ พอเวลาคนมาคอมเมนต์ว่าผอมไป อะไรอย่างเงี้ย นอยไหม?
ไม่นอยเจนเป็นคนมีจุดยืนของตัวเองค่ะ
เรียกว่า
ถ้าเรารู้ว่าเราแบบทำอะไรอยู่ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรที่มันแบบเกินพอดีหรือว่าแบบ
เออ
เราทำงานตรงหน้ากล้องอะค่ะ เรารู้ว่าเราต้องเป็นยังไงต้องทำอะไรอะค่ะ
เรียกว่าผอมแต่สุขภาพดี
ขอขอให้สุขภาพดี คืออยากจะอัดการออกกำลังกายตั้งแต่เช้าให้ดูทุกวันแต่ก็กลัวเบื่อกันไง ก็เลยต้องข้ามวันเว้นวันบ้างสองวันบ้าง
ถามจริงมันไม่เบื่อหรอ
เบื่อไม่ได้ค่ะ การละการออกกำลังกายลาออกไม่ได้
เออ
ขนลุก คุณเลยว่ะ
รู้สึกผิดเลย
บอกเรา
บอกแล้ว
ไม่ได้ออกกำลังกายมาละ
แค่เดินก็
อย่างอย่างมี
<chuckles>
หายใจไม่ออก
คอมเมนต์แรงๆไหมพี่เจนแบบว่าได้เห็นไหมแบบ
มี
ยังไงบ้างที่แบบ
เป็นปกติเกี่ยวกับโซเชียลสมัยนี้เป็นเรื่องปกติ
อย่าง
โอ้ยอยู่วงการมา
เวลาเรา
ยี่สิบ กว่าปีไม่กลัวแล้วค่ะ
คำไหนที่เรารู้สึกว่ามัน อุ๊ย มันแรงจังเลย
มันไม่มีอะไรแรงกระทบใจแล้วอะเพราะพอเรามีลูกพอเราเลยจุดพวกนั้นมาแล้วอะค่ะ มันถ้าอะไรที่ไม่เกี่ยวกับลูกอะเจนจะแบบ
เออ
ปล่อยผ่าน
ปล่อยวาง
อืมถ้าอะไรที่มันกระทบกระเทือนกับพวกลูกอะไรอย่างงี้พี่เจนนี่ก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้ามีหัวใจไง
อืม
อืมแต่แต่พอเป็นเจนมันเหมือนแบบเราเป็นแม่แล้วอะค่ะเราต้องคุมทุกอย่างเราต้องแบบเราต้องเป็นตัวอย่างให้กับลูกเราต้องอะไร
เออ ค่ะ
แล้วตัวพี่นิกกี้เองเขาก็โอเคไหมครับเหมือนพี่เจนนี่มาแบบว่าถ้าเกิดใครมาว่าเราอะเราก็โอเคแต่ว่าถ้าใครมาว่าลูกก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ได้
อืม
เราจะรู้สึกว่าแบบเราเป็นพ่อเป็นแม่เนาะใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะแบบมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องรู้สึกว่าเออเราเป็นห่วงลูก
อืม
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อะ